มาเที่ยวงานบัวบูลูน โอ้บัวบอลลูน
บอลลูน มีแดนเซอร์มาด้วยนะคะ เพื่อเป็นการ
<laughs> โน่นเห็นไหม
ยังไงคะ
เอาไปไว้ข้างหน้าพูดนะใกล้ๆพูดนะ
ที สามารถมีแดนเซอร์ได้
เออเพิ่นว่า
ไป
มันแจ้งเพิ่นว่าเพิ่นคือเห็นประกาศเต้นเพิ่นได้ว่าปิดไฟเพิ่นน่ะนะ
ไป
ทดสอบไฟเฉยๆ
ดีใจพูดนะ
ไฟหน้าเวที
<laughs>
เอาค่ะคุณโดมคะ
อยากได้ผู้หญิง
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
เพื่อเป็นการเสียเวลาใช่ไหมครูพา พบกับนักร้องหมายเลข19นะครับครูพาครับ
เขาประกวดร้องเพลงกันด้วยเหรอ
9นางสาวคำตามุกอาสานะครับ มาจากบ้านหนองบัวโสมตำบลหนองสวรรค์
สวรรค์ค่ะ
ขายผ้าด้วยขายผ้าด้วย
กราบสวัสดีคณะกรรมการด้วยจากกับท่านผู้ฟังมาแต่ทางบ้านค่ะมื้อนี้มาจากหมู่ 3ค่ะบ้านหนองผสมพ่อผู้ใหญ่พุทธพงษ์ส่งเข้าประกวดค่ะ
ดูคน ดูคนมันเห่านะโอ้มีรองเท้ามือสองด้วย คู่ละ100
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
มื้อนี้สิมาฟังหลวงพ่อพ่อสีซ้อค่ะ
เสื้อผ้า
ของคุณดอกฟ้าเพชรภูพานนะคะ
มีด้วยนะ
เชิญฟังค่ะ
โอ้มีบอลลูนด้วย งานบอลลูนนะคะทุกคน ไปแล้วโบ เดี๋ยวตามบ่ทัน มีประกวดร้องเพลงด้วยนะคะทุกคน
ลงเสียงสอนที่สีเสียงเศร้า
กำไรแขน
ลองคนเหงาฟังทางใด ใจคิดถึง
งานบอลลูน น้องเหนือไปน้องเหนือไปไหนแล้ว หาไม่เจอ
ได้
มองไม่ทัน
ส่งเสียงซอมาเข้า ถึง ใจคนเฝ้าลง
งานคืนแรก มีไข่ปิ้งด้วย กอง อันนี้หัวกุ้ง คางกุ้ง เอาน้องเหนือหาย มีไข่ปิ้งด้วยงาน <laughs> อุ้ยน้ำลายแตก มาดันดอง งานบอลลูน น้องเหนือไปไหนอ่ะ มีงานนะคะ เดี๋ยวยายตามหาน้องเหนือก่อนนะคะทุกคน น้องเหนือหาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ